อ๋อนักเรียนเข้าห้องได้แล้ว
คุณครูคะ เอากระโถนไหมคะ
ไม่เป็นไรกลืนไปแล้วล่ะ
เฮ้อเปิดเทอมสักทีนะเหมียวซัง หลังจากที่ปิดมานานเนี่ย
นี่เธอเป็นนักเรียนคนใหม่หรือเปล่านะ
ใช่แล้วแหละ นักเรียนคนใหม่เพิ่งย้ายโรงเรียนมาน่ะ มีอะไรหรือเปล่า สวัสดีจ้า ฉัน MR เองนะ ยินดีที่ได้รู้จัก เธอชื่ออะไรล่ะ ฉันชื่อ midori จ้า แล้วแมวตัวเนี้ยก็ชื่อเหมียวซังน่ะ อ๋อ
นี่ว่าแต่เธอมีแฟนหรือยังน่ะ
อ๋อ เรื่องแฟนน่ะเหรอ ยังไม่มีหรอก ยังเรียนไม่จบจะมีแฟนได้ยังไงเล่า
อ้าวแต่สมัยนี้ใครๆเขาก็มีแฟนกันหมดแล้วนะ
ไม่จริงหรอก สมัยนี้เนี่ยเขาตั้งใจเรียนกันจะตายไป ใช่แล้วแหละยีตัวตุ่น อย่ามาทำเจ้าชู้แถวนี้นะ นี่เพื่อนใหม่ฉันไปไกลๆเลยไปชิวๆแน่ยังไม่ไปอีก ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยเนี่ยเราก็เป็นเพื่อนกันได้นะ ความรักในวัยเรียนน่ะ เป็นความรักแบบเพื่อนจะดีกว่านะจ้าใช่แล้วแหละ ใช่แล้วแหละ อย่าเพิ่งรักแบบแฟนเลยนะ ตอนนี้เราตั้งใจเรียนดีกว่า อนาคตค่อยว่ากันน่ะ รักจริงต้องรอได้เข้าใจหรือเปล่า
แต่ว่าฉันหลงรักเธอตั้งแต่แรกเห็นเลยนะเนี่ยยิ่งมองยิ่งน่ารักน่ะ
ไม่เอานะ อย่ามารักกันตอนนี้สิ เหมียวอย่าไปว่าเพื่อนอย่างนั้นสิ ก็บอกแล้วไงว่าตอนนี้น่ะฉันยังไม่อยากจะมีแฟนน่ะ <laughs> สมน้ำหน้ายีตัวตุ่น ชอบตื้ออยู่ได้ ใครเข้ามาใหม่อ่ะมันก็ตื้อไปทุกคนแหละ อย่าไปสนใจมันเลยนะ เดี๋ยว MR จะพาไปเรียนเอง นี่คือห้องใหม่ เราได้เอาโน้ตบุ๊กมาหรือเปล่า เอามาสิ เร็วเข้าเร็วเข้าเดี๋ยวเข้าเรียนแล้วจะไม่ทันน่ะ
นี่ฉันก็เอามาเหมือนกันน่ะโน้ตบุ๊กว่าแต่ห้องเรียนไปทางไหนน่ะวันแรกสับสนเล็กน้อยน่ะ
ไปกันเถอะเจ้านาย เอ๋ไม่เห็นมีประตูเลย นี่ midori ทางนี้ทางนี้ เอ้าทางนี้หรอกเหรออุ้ยมาวันแรกเราก็เข้าห้องผิดแล้วนะเนี่ย แย่จังเลยอ่ะ นี่ midori มาทางนี้เร็ว เดี๋ยว MR จะพาไปน่ะ อะไรกันน่ะยายตัวตุ่น นี่นายตามมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออก็ฉันก็เรียนห้องเดียวกับพวกเธอไงอะแบบว่าก็หลงเหมือนกันน่ะนะว่าแต่ในนี้มันก็ไม่มีแผนที่บอกด้วยนะสิ
เฮ้ย ฉันละเบื่อนายจริงๆเลยนะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยนายก็มาเป็นเพื่อนพวกเราถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกละกันนะ เอาล่ะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วไปกันเถอะ เร็วเข้า midori
นี่อย่าลืมนะยังไงน่ะฉันก็ชอบเธออยู่ดีน่ะ
บอกแล้วไงว่าชอบไม่ได้นะเดี๋ยวข่วนหน้าเลยเมียวเหมียวใจเย็นดิ ก็บอกแล้วไงว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนละกันนะ ถ้านายชอบฉันจริงๆน่ะ โตขึ้นในอนาคตเนี่ยก็ค่อยมาว่ากันอีกที โอ้โห สุดยอดเลย midori ขอถ่ายภาพอัดวิดีโอไว้เป็นความประทับใจ ไปกันเถอะ นี่มันก็น่าจะสายแล้วนะ เอ๋ คุณครูยังไม่มาเลย ดีจังเลยนะ ไม่งั้นล่ะก็ต้องสายแน่ๆเลยอ่ะเจ้านาย สวัสดีจ้า ฉันซาร่า เธอเป็นเด็กใหม่สินะ ยินดีที่ได้รู้จักยินดีที่ได้รู้จักซาร่าไปซะแล้วนะ
นั่นน่ะดิยังไม่ได้คุยกันเลยน่ะนี่ midori เธอมีฉันเป็นเพื่อนแล้วไงอ่ะเธอไม่คิดจะถามฉันเลยหรือไงว่าฉันชื่ออะไรน่ะ
เอางี้ละกัน ฉันขอเรียกนายว่าในตัวตุ่นละกันนะ
ทำไมฉันต้องเป็นตัวตุ่นด้วยล่ะ
ก็ตัวตุ่นก็ออกจะน่ารักฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวน่ะไม่ใช่กระดิ่งแมวซะหน่อย ตัวตุ่นมันอยู่ในรูน่ะ ต้องขุดรูลงไปลึกๆด้วย เดี๋ยวข่วนหน้าเลยแมว <laughs> แมวของเธอเนี่ยตลกสุดๆเลยนะ midori ฉันเลยอัดวิดีโอเก็บภาพความประทับใจทุกอย่างไว้แล้วล่ะ สุดยอดไปเลยงานนี้ ถ้าเกิดว่าสมมุติเล่นๆนะ ถ้านายตัวตุ่นได้แต่งงานกับเธอแล้วก็
นั่นน่ะสิ เก็บไว้เลยนะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ย midori ยอมรับรักฉันเนี่ยนะ ฉันจะเป็นพ่อที่ดี แล้วก็เป็นผู้นำที่ดีของครอบครัวเลย รับรองเลยว่าวันนั้นฉันจะต้องเรียนจบแล้ว แล้วก็มีงานที่ดีทำน่ะ
แน่ใจนะว่าเธอจะไม่ทำให้เพื่อนฉันลำบากน่ะ ฉันจะคอยดูละกันวันที่เธอเรียนจบแล้วก็มีงานทำน่ะ นี่พวกเราอย่าเพิ่งคิดไปถึงตอนนั้นเลย ตอนนี้เนี่ยเรายังเรียนไม่จบเลยนะ และที่สำคัญเนี่ยฉันก็อยากจะเรียนให้ได้ลำดับที่ดีๆน่ะ เรามาตั้งใจเรียนกันดีกว่าเพื่ออนาคตของพวกเราไง แล้วอนาคตน่ะ ความรักมันก็จะตามมาเองแหละ
นั่นสินะเฮ้ยดีนะที่เธอเตือนสติฉันน่ะ เอาเป็นว่าถ้าฉันรักเธอ ฉันก็จะต้องรักการเรียนให้เท่าๆกับที่ฉันรักเธอเลยล่ะ โอเคตามนั้นนะทุกคน เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราเป็นเพื่อนกัน แล้วเราก็ช่วยกันดูแลกันและกันและกันนะ
ดีจังเลย ก็พอคุยกันได้นะ ถ้าเกิดว่ามายุ่งยุ่งยิงงงยิงกุ้งกิ้งอีกแล้วก็เหมียวจะข่วนหน้าเลยอ้าวเหมียวอันตรายนะจะบอกให้
เหมียวซังใจเย็น
<laughs> พวกเธอตลกจังเลยอะ่ะ ฉันอัดคลิปไว้หมดแล้วแหละ อย่าเอาไปปล่อยใน YouTube นะ เหมียวอายเขานะ นี่ไปกันเถอะซาร่าจะพาไปที่ห้องเรียนเอง รีบไปเร็วเข้า อุ๊ยแมวเธอน่ารักจังเลยนะ ซาร่าก็น่ารักเหมือนกันนะดูหน้าสิยิ้มสวยเลย นั่นสินะ ยินดีที่ได้รู้จักนะซาร่า เรา midori นะยินดีที่ได้รู้จักจ้า แมวน่ารักสุดๆเลย ไปกันเถอะพวกเรา นั่นน่ะสิ เมื่อไหร่จะไปกันสักทีล่ะ เดี๋ยวก็สายหรอกไปเร็วไปเร็ว ว้าว ถึงห้องเรียนแล้ว มาก่อนคนแรกได้จองที่ก่อนเลยนะเนี่ยยาฮู เอานั่งข้างหน้าเลยละกันจะได้มองเห็นชัดๆน่ะ
midori งั้นฉันขอนั่งตรงนี้ละกันนะ
นายตัวตุ่นนายจะนั่งตรงไหนนายก็นั่งไปสิ ซาร่านั่งตรงนี้นะ เอ๊ะ แล้วทำไม MR ไปอยู่ตรงนั้นล่ะ นั่นนะสิ ตรงนี้มันเป็นที่ของครูนะนักเรียน อ้าว คุณครูเหรอคะ โอ๊ยขอโทษทีค่ะคุณครู คือว่าหนูมาหาของเฉยๆนะคะ ขอโทษทีนะคะ อ้าว ก็รีบลุกไปสักทีสินักเรียน ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ นี่ทำไมพวกเธอไม่บอกฉันเลยล่ะว่าคุณครูมาแล้วน่ะ เกือบแย่แล้วนะเนี่ย เปิดเทอมวันแรกก็พาซวยซะแล้วสิ ก็บอกไม่ทันน่ะ ใครจะไปรู้ล่ะว่า MR จะไปนั่งตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
นี่พวกเราเงียบดิ เดี๋ยวครูก็โกรธหรอก
ไอ้ที่ของฉันอยู่ตรงไหน โอเค เจอที่แล้ว
อ้าวนักเรียนวันนี้เรามีเพื่อนใหม่นะอ้าวแนะนำตัวเลย
สวัสดีจ้ะทุกคน ฉันชื่อ midori แล้วก็แมวตัวนี้ชื่อว่าเหมียวซังนะ ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนเลยจ้าวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ฉันย้ายเข้ามา อุ๊ย ของตกขอโทษที ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะทุกคน ได้เลยจ้า พวกเราจะดูแลเธอเป็นอย่างดีเลยนะ midori ไม่ต้องกังวลอะไรหรอกหวัดดี midori ฉันชื่อหมิงนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ เอาล่ะทุกคน วันนี้ก็จดชื่อด้วยนะ จะได้เอาไปส่งคุณครูน่ะ โอเคตามนั้นนะ แล้วก็อย่าลืมเก็บเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดด้วยล่ะ นี่จ้ะ midori ลงชื่อในนี้เลยนะ นี่หมิงนายทำอะไรน่ะ
นั่นน่ะสิ ฉันเห็นหมิงทำอะไรก็ไม่รู้น่ะ
อ๋อ ฉันถ่ายรูปพวกนายอ่ะไว้ลงสมุดพกน่ะ อาจารย์สั่งไว้ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า จะได้ไปบอกอาจารย์น่ะ ไม่มีปัญหาใช่ไหมล่ะ
นี่ทุกคนฟังฉันหน่อยสิ วันนี้เนี่ยเป็นเปิดเทอมวันแรกใช่ไหมะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกหัวหน้าห้องใช่ปะล่ะ แล้วใครจะเป็นหัวหน้าห้องล่ะ
ฉันก็คิดว่าตัวฉันเหมาะสมนะ
แต่ฉันว่าหมิงน่ะขี้บ่นไปหน่อยนะอย่าเอาหมิงเป็นหัวหน้าเลย
อะไรกันนะพูดอย่างนี้เหรอ ไม่ดีนะ ฉันเนี่ยอยากเป็นจริงๆ จากใจจริงเลย
แต่ว่านายอ่ะชอบจดชื่อไปส่งครูประจำเลยอ่ะไม่มีใครชอบนายเลยนะ
นายจะไปว่าหมิงอย่างนั้นไม่ได้นะ ก็คุณครูสั่งไว้นี่นาว่าใครคุยให้จดชื่อนะ แล้วนายก็ชอบคุยประจำด้วย นั่นนะสิ มันเป็นหน้าที่ของฉันน่ะ เอาไง
เอาไงดีล่ะทีนี้น่ะ
ฉันว่าถามอาจารย์ดีกว่านะ ให้อาจารย์เป็นคนตัดสินน่ะว่าอยากให้ใครเป็นหัวหน้าห้องน่ะ เรื่องนี้ก็ง่ายจะตายใช่ไหมล่ะ อาจารย์ครับ
นักเรียน เอาเป็นว่าครูก็อยากจะให้คนที่อยากเป็นเป็นละกันนะ ก็ให้หมิงดำรงตำแหน่งหัวหน้าห้องต่อไปก็แล้วกัน
ชัยโย เอ๊ะดีใจด้วยนะหมิง สุดท้ายนายก็ได้เป็นหัวหน้าแล้วนะโอ้โหเหมียวหมิงเนี่ยเก่งมากๆเลยนะ มีความกล้าหาญแล้วก็มีความรับผิดชอบ แถมยังมีความเป็นผู้นำด้วยอ่ะ ฉันแหละอยากจะมีความเป็นผู้นำแบบนั้นบ้างจังเลยนะใช่แล้วล่ะ หมิงอะนะเขาชอบเป็นหัวหน้าห้องมากเลย แล้วเขาก็มีความรับผิดชอบสุดๆ ใครๆก็รักเขาน่ะ แต่บางทีเพื่อนๆก็ไม่ค่อยชอบเขา เพราะว่าหมิงอะชอบถูกอาจารย์อะนะ ให้จดชื่อคนคุยประจำเลยน่ะ เพื่อนก็เลยไม่ค่อยชอบเวลาที่หมิงจดชื่อพวกเขานะ ก็เพื่อนคุยกันไม่ใช่เหรอ
นี่ midori ยังไงก็ปรับตัวให้ได้นะ ที่นี่เนี่ยปรับตัวไม่ยากหรอก มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ปรึกษาครูได้เสมอนะ ครูเป็นครูประจำชั้น แล้วก็เป็นครูที่คอยดูแลพวกเราทุกคนน่ะ
ขอบคุณนะคะคุณครู มีอะไรเนี่ยหนูจะบอกคุณครูค่ะ
ตามนั้นนะ โอเค
นี่พวกเราทุกคน ตอนนี้เนี่ยคุณครูก็มอบหมายให้ฉันจดชื่อคนที่คุยแล้วนะ พวกนายช่วยนั่งที่ได้ไหมล่ะ ฉันน่ะไม่อยากจะทำอะไรพวกนายหรอกนะ ฉันเองก็ลำบากใจทุกครั้งที่คุณครูใช้ฉันน่ะ แต่ว่าก็ขอให้พวกนายรู้ไว้นะ ฉันน่ะรักพวกนายเสมอแหละ
นี่หมิง ฉันน่ะก็รักนายเหมือนกันนะ แต่ช่วยเว้นชื่อฉันไว้ได้ไหมล่ะ
นี่นายตัวตุ่น นายจะให้เพื่อนเว้นชื่อไว้ได้ยังไงล่ะ ในเมื่อนายกำลังคุยอยู่เนี่ย เหมียวขอเตือนไว้เลยนะ ว่าการทำแบบนี้น่ะ มันเท่ากับว่าเป็นการคอร์รัปชันน่ะ โตไปไม่โกงอ่ะเคยเรียนแล้วเปล่าอ่ะ นั่นนะเซก็บอกแล้วไงว่าฉันรักพวกนายอ่ะก็ขอจดชื่อของตัวตุ่นคนแรกแล้วละกันนะ
คือว่าโอเคฉันไม่คุยแล้วล่ะฉันกลับไปนั่งที่ก็ได้
นั่นแหละดีมากเลย ฉันก็ค่อยสบายใจขึ้นหน่อยอะนะเอาเป็นว่าพวกเรานั่งที่กันดีกว่านะ
<laughs> รับรองเลยว่าเปิดเทอมนี้เนี่ยมีเรื่องสนุกแน่โปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยนะจ๊ะ
ก็ใครชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจ้า
ไม่เป็นไรนะเหมียวอย่างน้อยนะเราก็มีข้าวกินนะ
ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องปุญญนุชด้วยนะคะน้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook เลยขอบคุณมากๆเลยนะคะน่ารักสุดๆเลยชอบมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะ ดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้